ดาวมยุรีเปิดสถานเสริมความงาม Shane Clinic เน้นสวยอย่างปลอดภัย ทำศัลยกรรมผิดพลาด เป็นทุกข์มาตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา โดนบูลลี่ต่างๆ นานา แต่ล่าสุดที่ใครเห็นหน้า ดาวมยุรีนักร้องลูกทุ่งชื่อดังก็ต้องบอกว่าสวยลงตัวมาก และวันนี้เจ้าตัวก็ได้ตัดสินใจเปิดสถานเสริมความงามเป็นของตัวเอง Shane Clinic โดยมีคุณหมอ คุณหมอสมตระกูล จิตติชัยรัตน์ และคุณพิมพ์ธีรดา รัตนวรส ร่วมหุ้น เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ณ เสนาเซ็นเตอร์ รัชโยธิน มีเหล่าคนดังมาร่วมแสดงความยินดีมากมาย อาทิ คุณบริพันธ์ชัยภูมิ นายกสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย มูนา อันซารูนี ฮาย อาภาพร นุจรีศรีราชา เป็นต้น
เราจะถามถึงจุดประสงค์ของการเปิดคลินิกในครั้งนี้หน่อยละกันนะคะ
เอาที่คุณหมอแล้วเอาที่ดาว
เอาพี่ดาวก่อนเลยค่ะ
อ๋อ ชิดชิดกันหน่อยนะคะ
รักกันเลยค่ะ
ก็เหตุผลนะคะที่ดาวได้มาร่วมหุ้นเปิดคลินิกที่ Shane Clinic กับคุณหมอนี้นะคะ ก็คืออันแรกเลย จากประสบการณ์ที่ตัวเองลองผิดลองถูกมา แล้วก็จากที่ตัวเองมีเรื่องดราม่านะคะยี่สิบกว่าปีกับใบหน้าใบนี้ผ่านมีดหมอมาเยอะมาก ผ่านอะไรมาแยะเยอะแยะมากมายนะคะ ก็เลยมานะวันนี้มีความรู้สึกว่าหลังจากที่หน้าเราเริ่มบุญนำพาทุกอย่างนะคะ ก็หน้าเริ่มเข้าที่จมูกเริ่มเข้าที่ก็มีความรู้สึกว่าเราก็ต้องแบบเฮ้ยดูหน้าเราก็ต้องดูแลอีก โดยการแต่งเติมฟิลเลอร์โบท็อกหรืออะไรที่มันมันที่มันที่ใช่นะคะ ที่ผ่านมาที่เราไปโดนมาเนี่ยมันไม่ใช่ ก็เลยได้มารู้จักกับคุณหมอป๊อปนะคะ แล้วก็น้องฝ้ายนะ อาจารย์ฝ้าย ก็ได้มีโอกาสเข้ามาที่นี่อ่า พอดีหุ้นส่วนของคุณหมอออกไปเนาะก็เลย มาลองลองมาชวนเรานะคะ ก็เลยแบบเออก็ดีเหมือนกันนะว่าจะได้เอาเอาไว้ดูแลตัวเองอะไรเงี้ยสนองนี้ตัวเองนะคะ ก็คือจะจะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกเหมือนที่ผ่านมา แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเราคุมราคาของเราได้ด้วยที่ผ่านมาเราก็ไปเจอราคาแพงมาก็เยอะเหมือนกันค่ะ
และอย่างตอนอ่าได้ร่วมงานกับคุณหมอเป็นไงบ้างคะพี่ดาว
ทั้งสองท่านน่ารักมากกันเองแล้วก็น่ารักไม่ค่อยพูดโดยเฉพาะคุณหมอป๊อปก็ไม่ค่อยพูดแต่คนที่จะพูดอันนี้จะจะจะถูกถูกลายกันเออเวลาเราถ่ายถ่ายเอ่ออะไรนะ
อ๋อโอเคครับ
เวลาถ่ายคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ก็น่ารักค่ะพอเข้ามาอยู่ที่นี่แล้วก็อบอุ่นเหมือนครอบครัวซะมากกว่า
คลิปวิดีโอ
คุณหมอคะพูดถึงคอนเซ็ปต์ของเราหน่อยได้ไหมคะ
ครับคอนเซ็ปต์ของที่นี่คือเราจะเป็นการรักษาแบบสามสามด้านเลยนะครับเรื่องด้านความงามนะครับด้านผิวหน้าผิวพรรณแล้วก็เรื่องของรูปร่างแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วยเพราะเราอยากให้แบบสวยจากภายในสู่ภายนอกนะครับแล้วก็อย่างที่พี่ดาวบอกเลยว่าเรื่องของความปลอดภัยนี่เป็นอันดับหนึ่งเลยนะปัจจุบันก็คืออย่างที่บอกว่าคลินิกมีเยอะนะครับแต่ว่าเราอยากจะเน้นเรื่องของความปลอดภัยก่อนแล้วก็แน่นอนความคุ้มค่านะครับที่จะได้รับจากผู้รับบริการทุกท่านครับผม
ค่ะคุณฝ้ายล่ะคะในเรื่องของการบริการแล้วก็จุดเด่นที่นี่ยังไงบ้างคะ
จุดเด่นเนี่ยเราจะเน้นการเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ แล้วก็เน้นความปลอดภัยความคุ้มค่าอย่างที่คุณหมอเคยบอกไปแล้วนะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดคือเราอยากให้ลูกค้าที่เข้ามานะคะ หรือว่าผู้ที่ใช้บริการทุกคนรู้สึกว่า ได้รับความพึงพอใจภายใต้ความปลอดภัยที่จะให้ได้ค่ะ
อย่างพวกเครื่องมือพวกตัวยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะเป็นผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะ ถ้าเป็นเครื่องมือแพทย์นะคะ จะได้อย.นำเข้าทุกเครื่องมือนะคะ ผลิตภัณฑ์ทุกชนิดนะคะ ที่ใช้กับผู้ที่มารับบริการนะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับอย.เช่นเดียวกันค่ะ
ครับเรียกว่าคือพี่ดาวก็จะสติ๊กเรื่องนี้มากว่าความปลอดภัยความถูกต้องเนี่ยนะครับต้องแบบว่าพี่
ค่ะ
ค่ะ
ดาวต้องขอคุมเต็มที่เพราะว่าพี่ดาวต้องแบบต้องไว้ใจถึงจะถึงจะกล้าใช้อะไรเงี้ยครับ
ด้วยความที่เราเป็นศิลปินด้วยชื่อเสียงเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็ต้องตัวไหนอะไรยังไงก็ต้องมีกันคุยกัน
ครับผม
อ่ะพี่ดาวฝากหน่อยแล้วกันนะคะวันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการช่องทางในการติดต่ออะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็ฝากสำหรับทุกๆคนเลยนะคะที่อยากจะอยากอยากดูแลตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปหน้ารูปร่างนะคะอยากให้หน้าสวยใสก็เข้ามาปรึกษากับคุณหมอที่ Shane Clinic นะคะคลินิกของเราได้เลยนะคะไม่ว่า รับรองเลยว่าที่นี่ให้ความปลอดภัยนะคะแล้วก็เรื่องคุณภาพนะคะเรื่องความการดูแลนะคะเราก็จะตามดูลูกค้าทุกๆขั้นตอนเลยนะคะรับรองว่าความปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าดาวผ่านอะไรมาเยอะการที่จะเอาเอ่อของหรือว่าเอาสิ่งที่
ครับ
ฉีดให้ลูกค้าเนี่ยดาวไม่ซีซัวแน่นอนต้องเอาความปลอดภัยต้องเอาของแท้แล้วก็ของจริง
ค่ะ เราก็ไม่อยาก
ที่มีคุณภาพ
เราก็ไม่อยากให้ลูกค้าลองผิดลองถูก
ค่ะ
นะคะ